เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันธรรมชัย วันแห่งการประกาศชัยชนะ แห่งการก้าวสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ ของหลวงพ่อธัมมชโย เป็นวันแห่งมหาปิติของพุทธบริษัททั้งหลาย ทั้งภายในและต่างประเทศ ได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นกาย วาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส น้อมใจตรึกระลึกนึกถึงความสำคัญของวันธรรมชัย ซึ่งเป็นวันแห่งการประกาศชัยชนะของผู้ชนะโดยธรรม คือวันที่เหล่าศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธัมมชโย ได้ร่วมกันรำลึกถึงการตั้งจิตอธิษฐาน สร้างบารมีในเพศบรรพชิตไปตลอดชีวิต ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เก้า โดยมีมโนปณิธานแน่วแน่ ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้ามพ้นห้วงวัฏสงสารอันยาวนานและเป็นทุกข์ เข้าสู่พระนิพพานอันเป็นบรมสุข ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอาคาร แปดสิบสอง ปี หลวงพ่อธัมมชโย และยังร่วมสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดครั้งที่หนึ่ง โดยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรของท่านเจ้าภาพผู้มีบุญ เข้าสู่ห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่ง ซึ่งเป็นศูนย์กลางพิธี ถูกย่างก้าวของท่านเจ้าภาพที่ได้ประคองผ้าไตร ด้วยใจจรดศูนย์กลางกาย เพื่อน้อมถวายบุญแด่หลวงพ่อธัมมชโย ภาพที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นการรวมพลังของผู้มีบุญทั้งภายในและต่างประเทศ ทุกท่านถือเป็นต้นบุญต้นแบบของชาวโลก ที่ได้ทุ่มเทชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบารมี นำทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความยาก ถวายเป็นมหาทาน นำมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก จากนั้นได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์ ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรมประคองใจให้หยุดนิ่ง กลั่นกายวาจาและใจให้บริสุทธิ์ หยุดนิ่ง
ในและต่างประเทศทั่วโลก
เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่จากการทอดผ้าป่าตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย
มีโร พระผู้ปราบมาร
ก่อนที่กัลยาณมิตรเกษมสุขภมรสถิต
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และกัลยาณมิตรมนัสจิตวัฒนากร จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า และในการนี้คณะสงฆ์นำโดยหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านประธานสงฆ์ได้แปรแถวมายังแท่นผ้าป่าเพื่อพิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม นำกล่าวโดยนายแพทย์ตรีพันธ์เขียววัน และกัลยาณมิตรธนิสรหริรักษ์ พร้อมกันนี้คณะประธานใหญ่ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยใจที่เปี่ยมปิติในบุญ วันนี้เป็นอีกวันที่ทุกท่านได้มาร่วมสร้างบุญใหญ่ น้อมกตัญญูบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธัมมชโย เนื่องในวันธรรมชัย ถือเป็นการสืบสานปณิธาน การเผยแผ่พระพุทธศาสนา ก้าวตามรอยมหาปูชนียาจารย์ ได้ปรากฏเป็นภาพงดงามในวันนี้ที่นำมาซึ่งความปิติใจแก่ทุกท่านค่ะ
มาทุกปีนะคะ เรารู้ว่าวันนี้เป็นวันธรรมชัย เป็นวันที่หลวงพ่อบวช เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นลูกหลวงพ่อ หลวงพ่อให้ให้ทำอะไร ให้ทำบุญอะไร เราไม่ดื้อค่ะ หลวงพ่อว่ายังไงเราก็ทำตาม ทั้งการนั่งสมาธิ เรื่องสมาธินี่สำคัญมากเลยนะคะ โดยเฉพาะบุญกฐินธรรมชัยค่ะ บุญกฐินธรรมชัยที่ครอบครัวเนี่ยทำทำทุกปีเลยค่ะ แล้วก็ตั้งใจอย่างทำอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพราะว่าบุญกฐินเนี่ยเป็นบุญที่หลวงพ่อจะต้องใช้ปัจจัยในการไปเอ่อฟื้นฟูพระศาสนา หลวงพ่อต้องต้องใช้เงินในการทำงานพระศาสนาค่ะ เรารู้เป้าหมายของหลวงพ่อ เราก็ช่วยตั้งใจทำเต็มที่ค่ะ เต็มที่เต็มกำลังตลอดมาค่ะ แล้วสิ่งดีดีๆก็เกิดขึ้นกับตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ ชีวิตครอบครัวเรามีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็ปัญหาต่างๆหมดไปลดน้อยถอยไปเรื่อยๆ แล้วก็มีแต่ความสำเร็จก้าวเข้ามาแทนค่ะ ทุกปีที่ผ่านมาค่ะ
รู้สึกปลื้มใจมากเลยวันนี้ คนมาเยอะมากเลย ปลื้มกับหลวงพ่อ เพราะว่าวันนี้วันสำคัญ เพราะว่าเป็นหลวงพ่อท่านจะตั้งปนมปณิธานของท่านไว้ ทีนี้เราก็ทำตามหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อตั้งใจ เราก็ตั้งใจตามหลวงพ่อไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม วันนี้ทอดพระป่าเพื่อที่จะสร้างอาคาร แปดสิบสอง ปีของหลวงพ่อ เป็นอาคารที่ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยมาศึกษานรกสวรรค์ว่ามันมีจริงไหม โลกนี้มีจริง สวรรค์มีจริง ก็แล้วก็ขยายพระพุทธศาสนาไปทั่วโลก รู้สึกปลื้มใจมากเลย เพราะว่าแล้วก็สามารถที่จะทอดกฐิน สามหมื่น วัดด้วย ก็เลยทำให้แบบว่าทุ่มสุดตัวเลยค่ะ
ส่วนในภาคค่ำ คณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ได้พร้อมใจกันประกอบพิธีจุดประทีป เนื่องในวันธรรมชัย วันแห่งการประกาศชัยชนะของผู้ชนะโดยธรรม โดยภายในงานพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์ ได้ประกอบพิธีจุดประทีปโคมเอก เพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ พร้อมกันนี้บนพื้นที่ลานธรรม ก็ได้สว่างไสวด้วยประทีป เพื่อบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำบูชาธรรม เนื่องในวันธรรมชัย เพื่อแสดงความกตัญญูต่อหลวงพ่อธัมมชโย พร้อมทั้งได้ร่วมกันนั่งสมาธิตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส แผ่ขยายความรักความปรารถนาดีให้โลกสงบร่มเย็น ก่อนที่ทุกท่านจะได้กล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อเป็นผังสำเร็จของชีวิตในการสร้างบารมี จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีฉลองชัยชิตังเม สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ล้าน ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด จบ เนื่องในวันธรรมชัย ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาอ่านทบทวนโอวาท ถึงความสำคัญของวันธรรมชัย ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นชีวิตสมณะของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ตอนนั้นอายุ ยี่สิบห้า ปี โดยหลวงพ่อตั้งใจบวชตั้งแต่เด็ก และมีความตั้งใจบวชอย่างเดียว ซึ่งหลวงพ่อมีมโนปณิธานแน่วแน่ ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้ามพ้นห้วงวัฏฏสงสารอันยาวนานและเป็นทุกข์ เข้าสู่พระนิพพานอันเป็นบรมสุข จากนั้นเสียงระฆังทองระฆังธรรม ก็ดังขึ้นจำนวน ห้าสิบเจ็ด ครั้ง ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้เมตตาแจ้งยอดสวดต่อไป เพื่อให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ที่ยอด เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน หนึ่งแสนแปดพันหนึ่งร้อยแปด จบ เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ตรงกับวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งเน้นย้ำให้ทุกท่านได้สวดด้วยความปลื้มอย่างถูกหลักวิชา และขอให้ทุกคนสวดกันทะลุในทุกๆเป้า และขออานุภาพแห่งการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรของทุกท่าน ที่ได้ตั้งใจร่วมกันสวด ให้มีสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองทุกประการค่ะ
วันนี้ค่ะก็มีความตั้งใจอย่างยิ่งเลยนะคะ เนื่องด้วยเป็นวันสำคัญก็คือวันธรรมชัยนะคะ วันแห่งชัยชนะโดยธรรมของใครคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นที่รักเคารพสูงสุดของเรานะคะ ซึ่งถ้าไม่มีวันธรรมชัยนะคะ ก็ไม่มีวัดพระธรรมกายในวันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ทั้งวันตั้งแต่เช้าจรดค่ำเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าก็ตักบาตรนะคะ และตลอดทั้งวันก็นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ก็วันที่ท่านบรรพชาอุปสมบทมาก็ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้วที่นะคะ ลูกๆทุกคนนะคะ ก็ยังรำลึกคิดถึงท่านอยู่เสมอว่าถึงแม้จะไม่ได้พบเจอแต่ก็มั่นคงเสมอ แล้วก็วันนี้ค่ะ ก็ตั้งใจอย่างยิ่งที่อยู่จนถึงค่ำวันนี้ค่ะ ก็เพื่อที่จะสวดธรรมจักร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายชีตังเมนะคะ เพื่อที่จะได้บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรา แล้วก็ขอน้อมนำบุญนี้นะคะ ให้ถึงกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็ขอให้หลวงพ่อกลับมานะคะ มาโปรดพวกเราเร็วๆนะคะ คิดถึงหลวงพ่อมากๆค่ะ
วันธรรมชัยสำหรับพี่เป็นวันสำคัญมาก แล้วพี่ก็ตั้งใจมาทุกๆปี พี่คิดว่าทุกคนก็คิดถึงหลวงพ่อกันหมด แล้วก็เป็นวันนี้เป็นวันสำคัญ คือลูกหลวงพ่อก็ ก็มาถ้าเป็นไปได้ทุกคนมาได้ก็คงอยากมาเอาบุญถวายหลวงพ่อกันหมดละค่ะปลื้มอะค่ะอยาก คืออยากเอาบุญทุกบุญทุกๆบุญรวมทั้งบุญธรรมจักร ที่หลวงพ่อเป็นคนดำริไว้ก็อยากมาสวดร่วมที่ตังเม คือจะได้ปลื้มด้วยขณะเดียวก็ถวายบุญหลวงพ่อด้วย อยากถวายบุญหลวงพ่อมากๆ หลวงพ่ออยู่ที่ไหนก็ขอหลวงพ่อได้บุญของลูกด้วย สวดธรรมจักรเนี่ยทำให้ลูกหลวงพ่อเนี่ยผ่านพ้นสถานการณ์ทุกอย่าง อย่าง อย่างหน้าผ่องใสอ่ะคนอื่นหน้าอาจจะคล้ำแต่ลูกหลวงพ่อหน้าหน้าผ่องใสมาก พอนึกย้อนหลังไปอ่ะเราสวดกันมาเป็นระยะเวลานานผ่านเหตุพร้อมกับเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย พอนึกย้อนหลังไปแบบ มันปลื้มจริงๆค่ะ